มันมีชื่อของมันอยู่ ลืมชื่อมัน ลูกเล็กๆ แต่มันก็ออกหวานครับพี่น้อง ออกหวาน ออกหวานนะครับ นี่ก็ปั๊มน้ำมัน เติมหยอดเหรียญ อันนี้ว่านหางจระเข้ครับพี่น้อง สารพัดโรค อันนี้ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกัน สมุนไพร สุดยอดสมุนไพรครับ สำหรับคนที่ดื่มเหล้าเมา เอาไปผสมใส่เหล้าแอลกอฮอล์กินแล้วไม่เมา ตัวนี้ก็เอาจะมาขยายพันธุ์เยอะครับพี่น้อง รอดต้นเดียวนี่แหละ เดี๋ยวมาชำหลายต้นอยู่นะครับ แต่มันไม่รอดนะฮะ ตาย อันนี้มะลิครับ มะลิ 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 นี่ใบหนาด ตามที่รู้กันนะครับ ใบหนาดรักษาโรคสารพัดโรค โดยเฉพาะอบสมุนไพร อันนี้ดอกมะลิครับพี่น้อง ดอกมะลิ ปลูกไว้ใกล้หน้าปั๊มน้ำมัน อันนี้ดอกพุดครับ พุทธรักษา นี่ดอกเข็ม นี่คือกัน อันนี้ใบหนาดครับ นั่นหมากพิลา ภาษาภาคกลางว่าทับทิมพี่น้อง ทับทิมหมากพิลากำลังดกดก เป็นลูกเยอะเลยครับพี่น้อง ดอกไม้ชนิดนี้เอามาจากนครพนมครับ เอามาจากบ้านพี่สาว ดอกสวย ตัวนี้ ดอกไม้ตัวนี้ครับ